สวัสดีค่ะแพรไหมมีพลกิจค่ะ
สวัสดีค่ะ พิมพการพลชัยค่ะ
พวกเรามาจากคณะมนุษยศาสตร์
มหาวิทยาลัย Naresuan ค่ะ
คลิปนี้นะคะเราก็จะมาทำ คิว แอนด์ เอ ค่ะ ถามตอบการสอบวัดระดับภาษาพม่า หรือ เอ็ม แอล พี ที ค่ะ และนี่นะคะคือคำถามที่เรารวบรวมมาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาถามตอบกันทีละคำถามค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ
คำถามแรกนะคะ การสอบวัดระดับภาษาจะสอบบ่อยแค่ไหนเหรอคะ
การสอบวัดระดับภาษาพม่านะคะ เราจะจัดปีละหนึ่งครั้งค่ะ โดยสามารถติดตามประกาศจากหน่วยงานที่จัดสอบได้นะคะ เพื่อทราบวันและเงื่อนไขต่างๆค่ะ
คำถามที่สองนะคะ สามารถสอบข้ามระดับได้หรือไม่
คำตอบคือไม่สามารถสอบข้ามระดับได้นะคะ ผู้เข้าสอบนะคะจะต้องสอบตามลำดับขั้นค่ะ โดยผู้ที่ต้องการสอบระดับกลางนะคะ จะต้องสอบระดับต้นให้ผ่านก่อนถึงจะไปสอบระดับถัดไปได้ค่ะ
คำถามที่สามนะคะ ผลสอบสามารถใช้ได้นานแค่ไหนเหรอคะ
ผลสอบวัดระดับภาษาพม่านะคะ จะมีอายุอยู่สองปีค่ะทุกคน
คำถามที่สี่นะคะ นิสิตหรือบุคคลทั่วไปสามารถขอสอบได้หรือเปล่าคะ
สามารถสอบได้ค่ะ เพราะการสอบวัดระดับนะคะ เปิดให้ทางนิสิต บุคลากร หรือบุคคลภายนอกค่ะ เพียงลงทะเบียนตามกำหนดนะคะ แล้วก็ชำระค่าธรรมเนียมในการสอบค่ะ part ที่สองค่ะ เราจะมาตอบ คิว แอนด์ เอ ในหัวข้อผลสอบวัดระดับสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ
คำถามที่หนึ่งนะคะ การสอบระดับภาษาพม่าหรือ เอ็ม แอล พี ที สามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง สำหรับครูผู้สอนภาษาพม่าเป็นภาษาต่างประเทศที่สอง และบุคลากรทางการศึกษา
ก็คือผลสอบวัดระดับภาษาเนี่ยค่ะ สามารถใช้ลดระยะเวลาในการทำวิทยาฐานะได้ค่ะ ครูผู้สอนและบุคลากรทางการศึกษานะคะ สามารถยื่นผลการสอบได้ตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ค่ะ
คำถามที่สองนะคะ นอกจากการใช้ผลคะแนนเทียบเพื่อลดการยื่นเลื่อนวิทยาฐานะแล้ว ครูสามารถนำไปใช้ทำอะไรได้อีกบ้างคะ
ครูสามารถใช้ผลคะแนนสอบวัดระดับนะคะ ยื่นเพื่อรับสิทธิการเข้าอบรมพัฒนาทักษะการสอนภาษาพม่าค่ะ อย่างเช่น โครงการพัฒนาทักษะภาษาพม่า ที่จัดโดยสาขาวิชาพม่าศึกษาค่ะ ภาควิชาตะวันออก คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัย Naresuan นั่นเองค่ะ
คำถามที่สามนะคะ และนอกจากใช้สำหรับ Upskill Reskill ด้านภาษาพม่าแล้ว ยังมีอื่นๆอีกไหมคะ
มีค่ะ โดยครูสามารถใช้คะแนนสอบวัดระดับภาษานะคะ ไปขยายผลต่อค่ะ เช่น การเป็นครูแกนนำ การเป็นโค้ชแนะนำด้านการเรียนภาษา การเป็นตัวแทนจากค่ายภาษาพม่าในแต่ละภูมิภาคนั่นเองค่ะ เราจะมาตอบ คิว แอนด์ เอ part ที่สามกันนะคะ ในหัวข้อผลสอบวัดระดับสำหรับนักเรียนม.ปลายค่ะ
คำถามที่หนึ่งนะคะ การสอบวัดระดับภาษาพม่า สามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างสำหรับนักเรียนคะ
สำหรับนักเรียนนะคะ สามารถใช้ผลสอบวัดระดับนะคะ ยื่นเข้าศึกษาต่อในรอบ ที แคท หนึ่ง ค่ะ หรือรอบ Portfolio นะคะ ของสาขาวิชาพม่าศึกษา ภาควิชาตะวันออก คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัย Naresuan ค่ะ
คำถามที่สองนะคะ นอกจากการใช้ผลคะแนนสอบยื่นเข้ามหาลัยแล้ว สามารถนำไปใช้อย่างอื่นๆได้อีกไหมคะ
ได้ค่ะเรียนนะคะสามารถใช้ผลสอบนะคะในการยื่นขอทุนการศึกษาค่ะ หรือขอรับสิทธิ์นะคะ การเข้าอบรมเพื่อพัฒนาทักษะภาษาพม่าค่ะ ที่จัดโดยสาขาวิชาพม่าศึกษา ภาควิชาตะวันออกคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัย Naresuan ได้อีกด้วยค่ะ เราจะมาตอบ คิว แอนด์ เอ part ที่ สี่ กันนะคะ ในหัวข้อผลสอบวัดระดับสำหรับนิสิตสาขาวิชาพม่าศึกษาค่ะ
คำถามแรกนะคะ ผลสอบวัดระดับภาษาพม่า สามารถนำไปยื่นฝึกงานได้ไหมคะ
ได้แน่นอนค่ะ นิสิตที่มีผลการสอบวัดระดับภาษาพม่านะคะ สามารถยื่นเข้าเป็นหลักฐานในการขอฝึกเข้างานณสถานประกอบการได้ค่ะ
และคำถามสุดท้ายของหัวข้อเรื่องนี้นะคะ ผลสอบวัดระดับภาษาพม่า สามารถเพิ่มเงินเดือน เพิ่มโอกาสในการสมัครงานหลังเรียนจบได้ไหมคะ
ผลสอบวัดระดับภาษาพม่านะคะ เป็นใบเบิกทางในการยื่นสมัครเข้าทำงานในบริษัทต่างๆค่ะ บางแห่งนะคะ ผู้สมัครที่มีผลสอบวัดระดับภาษาพม่านะคะ จะได้รับค่าภาษาพม่า สามพัน บาทค่ะ หรือมากกว่านั้นในทุกๆเดือนค่ะ บางบริษัทนะคะ จะพิจารณาเงินเดือนเพิ่มจากฐานเงินเดือนเดิมให้อีกด้วยค่ะ
สุดท้ายนะคะ ขอเชิญชวนให้ทุกคนเข้ามาสอบระดับภาษาพม่า หรือ เอ็ม แอล พี ที กันเยอะๆนะคะ สามารถสมัครสอบได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ รอบสอบครั้งที่หนึ่งนะคะ ระดับต้น Beginner ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ เก้าร้อย บาทค่ะ
และวันสอบนะคะ คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สถานที่จัดสอบคือคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัย Naresuan ค่ะ แล้วมาสมัครสอบกันเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะ
แล้วมาสมัครสอบกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ